เอ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ combo วิธีหาเงินนั่นเองนะเพื่อนๆแต่ว่าวิธีนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่แบบมีของในระดับหนึ่งนะครับมีของและมีเงินในระดับหนึ่งที่จะสามารถซื้อธุรกิจพวกนี้มาทำได้นั่นเองนะครับบางคนที่ยังเป็นมือใหม่เนี่ยลองไปเอ่อเล่นแบบไล่ดูตามที่ผมแบบเคยทำคลิปบอกแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นพวก First Rose Last Rose Vincent ใช่ไหมครับอันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการหาเงินแต่ว่าต้องมีทุนในระดับหนึ่งนั่นเองนะเพื่อนมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอย่างแรกวิธีที่ผมแนะนำก็คือเล่น Cayo Perico Heist นั่นเองนะครับอันนี้หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราเน้นที่เงินปฏิเสธ Cayo ไม่ได้เลยครับว่ามันได้เงินเยอะจริงๆนั่นเองนะเพื่อนก็ไม่ว่าจะเป็นเล่นแผนอะไรก็ตามแต่ถ้าแผนที่ผมแนะนำสุดก็จะเป็นแผนโคซาก้ากับแผนลองฟินนั่นเองนะครับแล้วแล้วก็แผนที่เหลือเนี่ยสามารถปรับใช้ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเข้าเครื่องบินจะเข้าจากไหนก็ตามนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเล่นแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ว่าเราอยากเปลี่ยน feeling ในการเล่นแบบไหนนะครับแต่หลักๆคือที่ผมเน้นไปที่โคซาก้ากับลองฟินเพราะว่ามันเป็นแผนที่ set up ได้ค่อนข้างไวเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับเป็น basic ที่ทุกคนคิดผมคิดว่าทุกคนก็เล่นได้นั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับผมหลังจาก Cayo เนี่ย มันจะ cooldown ทั้งหมด สอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาทีใช่ไหมครับหลังจากที่เราเล่นจบ Cayo นะผมอยากให้ไปต่อที่เอเจนซี่นั่นเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมีตึกเอเจนซี่ก่อนนะครับแล้วถึงจะทำได้นะไปเล่นภารกิจของดรเดย์นั่นเองนะครับผมในการจัดการเจ้าจอนนี่นะฮะแล้วก็ไปส่งดรเดย์ขึ้นเครื่องบินนะครับก็จะเป็นการผ่านภารกิจครับหลักๆเลยภารกิจนี้จะมี set up ทั้งหมด สิบเอ็ด อันเลยนั่นเองนะเพื่อนค่อนข้างเยอะมากนะครับกว่าจะถึงรอบ final นะครับ setup ธรรมดาเนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า อันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะจะเป็นก่อนที่เป็นห้องอัดของดรเดย์นะครับปัจจุบันดรเดย์มีการปรับใหม่นะครับที่ผมเอาดรเดย์เข้ามาอยู่ในแผนการนี้เพราะว่าดรเดย์มีการปรับนะครับหลังจากที่เราเล่นรอบแรกผ่านไปแล้วเนี่ยเราสามารถ skip cutscene ได้นั่นเองนะครับผมไม่มั่นใจว่าใน Legacy เนี่ยถ้าใครดูผมอยู่เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า Legacy เนี่ยสามารถข้ามได้หรือเปล่านะครับลองไปกดดูนะแต่ทางเว็บ Rockstar เนี่ยเขาไม่ได้มีบอกนะครับว่าเอ่อภาคไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Legacy หรือ Enhanced นะเขาไม่ได้มีบอกนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเอ่อในใครที่เล่น Legacy เนี่ยสามารถข้ามได้หรือเปล่านะครับลองไปกดดูนะแต่หลักๆคือ Enhanced ข้ามได้นะครับหลังจากที่เราเล่นรอบแรกเลยไปแล้วนะครับรอบต่อๆไปเราก็สามารถกด skip cutscene ได้ไม่จำเป็นต้องดูดรเดย์อัดเพลงนะครับผมแล้วก็สามารถ skip cutscene ตอนที่ดรเดย์ฟาดจอห์นนี่ได้นะครับแล้วก็ skip cutscene อีกทีนึงก็คือตอนที่ รับเงินจากดรเดย์นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าจริงๆอ่ะในระหว่างในระหว่างทางก็มีอันที่สามอันที่หกแล้วก็อันที่เก้าอ่ะก็สามารถที่จะ skip cutscene ได้บางช่วงบางตอนนะครับผมอันที่แบบ skip แบบอ่าบางอันมันก็ไม่ได้นานมากหรอกแต่ก็สามารถ skip ได้นั่นเองนะครับอาจจะใช้เวลาอันนี้คืออย่างช้านะครับอย่างช้าผมตีว่าประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะครับผมใช้เวลาในการเล่นดรเดย์เราก็จะได้เงินทั้งหมดหนึ่งล้านนั่นเองการันตีเลยนั่นเองนะอย่างต่อมานะครับผมที่ผมแนะนำก็จะเป็นวินเซนต์ไม่ก็เป็นออสการ์นั่นเองนะครับอย่างแรกคือวินเซนต์เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ยังไม่มีทุนพอมีทุนแค่พอที่จะซื้อเรือดำน้ำแล้วก็เอเจนซี่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันใช้งบประมาณสัก สี่ ล้าน ห้า ล้านได้นะครับเพื่อนๆนะในการที่เราจะเล่นเรือดำน้ำแล้วก็ไอเอเจนซี่นะครับ อันต่อมาที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นวินเซนต์นี่แหละนะเพราะว่ามันจะไม่จำเป็นต้องใช้ทุนไงเราแค่เดินเข้าไปเล่นตรงตัว V นะครับผมกลาง map อะเราก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะสำหรับเจ้าวินเซนต์เนี่ยเล่นไปเนี่ยเราก็จะการันตีเลยว่าได้ ห้าแสนแน่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะมือใหม่ผมก็แนะนำให้เล่นวินเซนต์เหมือนกันนะครับถ้าเป็นมือเก่ามือเก่าผมก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเลยนะครับคุณสามารถกดรับภารกิจได้เลยโดยแบบไม่ต้องหักเงินอะไรเลย แล้วแถมมี cooldown สี่สิบแปด นาทีนั่นเองนะผมลืมบอกไปว่าเอเจนซี่ก็ cooldown สี่สิบแปด นาทีนะครับอย่างต่อมาที่ผมแนะนำนั่นเองนะเพื่อนๆอ่าเมื่อกี้ผมพูดถึง cooldown ไปแล้วนะครับอย่างต่อมาที่ผมบอกเมื่อกี้ที่คั่นไว้ก็คือออสการ์นั่นเองนะครับออสการ์เนี่ยใช้เวลาเนี่ยมากกว่าวินเซนต์ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วแต่แล้วแต่การเล่นของเราว่าเราเล่นช้าเล่นเร็วแค่ไหนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันใช้ Mark Two ในการ set up ช่วยไม่ได้อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะสำหรับออสการ์นะครับไม่เหมือนกับภารกิจพวกเอเจนซี่ที่สามารถลักไก่ใช้ Mark Two ช่วย set up ได้นั่นเองนะครับหรือว่าสามารถใช้พวกสเปโร่อะไรเงี้ยวินเซนต์กับออสการ์เนี่ยเหมือนกันตรงที่ต้องใช้รถนะเพื่อนๆนะห้ามใช้แบบของโกงๆนะครับอย่างพวก Mark Two หรือว่าพวกฮออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้ใช้นั่นเองนะครับก็ต้องใช้รถเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นรถ Batmobile อะไรก็ได้นะครับรถแบ็กแมนหรือว่ารถพวก House Work เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับผมลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะไปทางไหนแต่ถ้าเรามีเงินผมอาจจะแนะนำไปที่ออสการ์มากกว่าเพราะว่าออสการ์เนี่ยได้เงินประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับถ้าเราเล่น hard mode นะผมแนะนำให้เลือกเป็น hard mode นะครับแล้วก็ถ้าเราเล่นวินเซนต์ได้แค่ ห้าแสนครับก็คือเอาง่ายๆว่าได้มากกว่านิดนึงนะครับและแถมตัวธุรกิจของ Mackenzie Hangar เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นราคามันเนี่ยผมว่าทุกคนก็จับต้องได้อยู่แล้วนะครับราคาล้านกลางๆเองนะครับผมคิดว่ามันราคาค่อนข้างถูกนะถ้าเทียบกับโคซาก้าแล้วก็เอเจนซี่นั่นเองนะครับแล้วก็พอเราเล่นออสการ์หรือวินเซนต์เสร็จเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเล่นอย่างช้าสมมุติเราเป็นคนที่มือใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อไม่นานเนี่ย เอาจริงๆเราใช้เวลาโอ้โหระดับหนึ่งนะครับผมอย่างช้าผมตีว่าวินเซนต์เราใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมตีว่าสำหรับมือใหม่นะถ้าเป็นแบบมือเก่าแล้วแบบเล่นบ่อยๆก็คงจะเหลืออยู่ไม่เกินห้าสิบนะครับอาจจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนั่นเองนะอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับผมขึ้นอยู่กับการเล่นนั่นเองนะก็หลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับผมก็จะทำให้อ่าไม่ว่าเราจะเลือกนะไม่ว่าเราจะเลือกออสการ์หรือวินเซนต์ก็ตามหลังจากที่เราเล่นเสร็จเนี่ยแน่นอนเรือดำน้ำมัน cooldown กลับมาไม่ทันนะครับผมเพราะว่าเอเจนซี่เราเล่นสมมติว่าเราเล่นไปอย่างช้าคือหนึ่งชั่วโมงเราเล่นวินเซนต์ไปอีกประมาณสักห้าสิบนาทีเท่ากับว่าเราเล่นไปหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเองเวลายังเหลืออีกประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมให้ผมแนะนำว่าให้เอาวันเวลาตอนเนี้ยเนี่ยวันเวลาที่เว้นอยู่เนี่ยไปเล่นเอเจนซี่อีกทีหนึ่งกลับไปเล่นเอเจนซี่นะครับหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำบ่อยๆก็คือไปเช็คที่ Telebike นั่นเองนะครับไปที่รถ Telebike แล้วเราเช็คว่าเราเติมสต็อกบังเกอร์นะครับผมแล้วก็ไนท์คลับหรือยังนะครับผมเพื่อรับเงินนั่นเองนะเราจะรับเงินจากพวกมันได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าบังเกอร์เนี่ยที่เราต้องการทำมันเนี่ยอ่ะเราต้องการเงินก้อนนั่นเองนะเพื่อนคือแบบเราแค่ซื้อ supply ทิ้งไว้นะครับเราแค่มาอัปเกรดเขาแล้วซื้อ supply ทิ้งไว้แล้วเราก็ขายเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับถ้าไม่มีอะไรที่เราจำเป็นต้องรีนะถ้ารถเราส่งไหวเนี่ยเราได้หนึ่งล้านห้าหมื่นเลยแต่ถ้ามันจำเป็นจริงว่าเราต้องรีนะครับผมบางทีมันได้พวกแบบ buggy อะไรเงี้ยคือแบบมันส่งไม่ทันแน่ๆมันสี่คันนะครับผมแนะนำว่าให้รีเซิร์ฟเลยนะครับผมรีเซิร์ฟของก็จะหายไปประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น นะครับไม่ต้องซีเรียสดีกว่าหายไปทั้งหมดครับเราส่งไม่ไหวเราต้องยอมรับว่าเราส่งไม่ไหวช่างมันนะครับแค่ สามสี่หมื่นเราก็รีไปจนกว่ามันจะเป็นรถที่เราส่งไหวไม่ว่าจะเป็น Insurgent บางชนิดนะครับผมหรือว่าจะเป็น Phantom Weight นะครับสองคันอย่างเงี้ยมาส่งไหวแน่ๆนะครับถ้าเป็น Bigfoot ผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะถ้าเล่นคนเดียวนะผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับแนะนำไปที่ Insurgent กับ Phantom Weight นะครับสองอย่างเนี้ยคือส่งทันแน่ๆของของบังเกอร์เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะเพื่อนๆเออของตัวตัวเลือกมันมีน้อยอยู่แล้วเวลาที่เรามันสุ่มนะครับคล้ายๆกับ เอ็ม ซี แหละไม่คล้ายๆธุรกิจ เอ็ม ซี แต่มันสุ่มขึ้นมานะครับว่าเราจะได้อะไรแต่ผมแนะนำว่าถ้าได้ buggy กับ Bigfoot เนี่ยผมแนะนำว่าให้รีนะครับผมเพราะว่ามันกินเวลานะ Bigfoot เนี่ยถามว่ามีโอกาสส่งทันไหมมีโอกาสครับแต่ว่ามันเสียเวลาครับเราจะให้เวลามากินเราขนาดนั้นไม่ไหวครับ เราต้องยอมที่จะรีครับยอมเสียค่าของนิดหน่อยนะครับเพื่อเราจะได้ส่งได้ไวเราจะได้เอาวันเวลาทำอย่างอื่นต่อนะครับหลังจากที่เราทำบังเกอร์แล้วก็ไนท์คลับเสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำไปอีกอย่างนึงก็คือ เอส ซี Lab นั่นเองนะครับ เอส ซี Lab เนี่ยจริงๆได้เงินไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าอย่างน้อยๆก็หลายแสนอยู่นะครับว่าจะหลักแสนสองแสนนะครับผมถ้าเราซื้อ supply แล้วก็อัปเกรดเรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนบวกๆนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะกับเงินนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้นะครับเพราะเวลาจากไอ เอส ซี Lab เนี่ยมันใช้ไม่นานมากนะครับและแถมมาเต็มหลอดได้ค่อนข้างไวนั่นเองนะสำหรับ เอส ซี Lab ผมก็เป็นอีกหนึ่งอันละกันที่ผมแนะนำนะส่วนไนท์คลับเนี่ย เราไม่ได้เก็บเงินแค่ สองแสนห้าหมื่น นะครับเราไม่ได้เก็บเงินแค่ตู้เซฟของเขาอีกอย่างที่เราจะได้จากเขาก็คือเราให้ธุรกิจเนี่ยมัน run ไว้นะครับแต่ว่าต้นทุนของคนที่จะมีไนท์คลับคือมันต้องใช้ต้นทุนในระดับหนึ่งนะครับผมถึงบอกไงว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่นะไอ้วิธีที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เราเรามีธุรกิจอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเราต้องดูว่าเรามีธุรกิจอะไรบ้างสองเราเงินเรามีประมาณไหนนะครับถ้าคุณทำทั้งหมดแบบที่ผมพูดไปเนี่ยผมว่ายังต่ำๆต้องมีเงินสักยี่สิบขึ้นไปนะครับยี่สิบเผื่อยี่สิบไม่พออาจจะต้องสักเกือบเกือบสามสิบผมคิดว่าพอนะครับสักสามสิบล้านพอแน่นอนนะครับหลังจากนี้ถ้าคุณมีสักสามสิบล้านเนี่ยมันจะทำให้คุณมีลูปเงินที่ไม่จำกัดแน่นอนนะครับเอาง่ายๆนะเฉลี่ยถ้าคุณใช้วิธีที่ผมบอกเนี่ยเฉลี่ยเวลาเนี่ยจะอยู่ที่สองชั่วโมงเนี่ยคุณจะใช้เวลาอยู่ที่สองชั่วโมงเนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าอันนี้คือที่ผมใช้อยู่นะครับจะได้เงินอยู่ที่สองล้านห้าถึงสามล้านแล้วแต่ว่าตอนนั้นอะ supply อะไรมาเต็มบ้างนั่นเองนะถ้ามันไม่เต็มก็รับเงินแบบ pure ๆจากภารกิจที่เราไปเล่น Active Income มาอย่างพวกเรือดำน้ำอ่าเอเจนซี่แล้วก็วินเซนต์นะครับอันนี้คือเป็นเงิน pure ๆที่เราได้จากภารกิจแบบเป๊ะๆนะครับเรายังไม่ได้หักต้นทุนอะไรเลยนะยังไม่ได้หักต้นทุนค่าต่างๆของเขาค่า setup ค่าอะไรอย่างนี้นะอันนี้เงิน pure ๆของเขานะครับถ้าเราหักไปอีกเราก็เพิ่มไปเราก็บวกไปอีกนะว่าเราใช้ต้นทุนเท่าไหร่เราก็ลองบวกเอาเองนะครับ ก็ผมว่าถ้าใช้วิธีผมเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ สอง ชั่วโมงเนี่ยจะสองล้านห้าขึ้นนะครับผมจนถึงประมาณแบบเกือบเกือบสี่ล้านได้เลยนะครับถ้ามันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆน่ะต้องการอะไรด้วยอย่างเช่นแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่เห็นได้สี่ล้านเลยบางทีอย่างเงี้ยบังเกอร์อย่างเงี้ยเพื่อนๆไปกดให้มันเป็น research เงี้ยผมเข้าใจเพราะเป็นมือใหม่เงี้ยไอ้พวก research ของต่างๆเนี่ยของบังเกอร์มันยังไม่เต็มไงก็เราก็อาจจำเป็นต้องใช้การ research มากกว่าที่จะหิวเงินนะครับเออเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันเต็มยากนะครับไอ้ research พวกนี้กว่ามันจะได้แบบของที่เราต้องการมาเนี่ยมันสุ่มมาไงเราไม่สามารถเลือกได้ถ้าบางคนเลือกที่จะใช้เงินแก้ปัญหาแต่มันก็หลายตังค์อยู่นะเออเงินที่เรามีก็อาจจะร่อยหรอไปได้นะครับเพราะเบอร์สามสิบล้านที่ผมบอกอาจจะไม่พอด้วยนะถ้าเราใช้เงินในการ research ของพวกบังเกอร์ไปอีกก็อาจจะต้องบวกขึ้นเพิ่มก็ไปอีกอาจจะต้องมีสักสี่สิบห้าสิบแล้วแต่นะครับแล้วก็วิธีเนี้ยวิธีที่ผมบอกไปแล้วเวลาโดยเฉลี่ยเนี่ยอันนี้ผมตีอย่างแย่นะครับผมตีทุกอย่างอย่างแย่นะฮะต้องพูดอย่างนี้ว่าตีทุกอย่างอย่างแย่อย่างคาโยเนี่ยใช้เวลาในการเล่นเนี่ยอาจจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงอันนี้นะครับผมตีอย่างแย่ไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเผื่อไว้ด้วยว่าอ่าเราได้ขวดเหล้าใช่ไหมเออผมก็ตีอย่างแย่ไว้ก่อนบางทีแบบ สี่สิบถึงหกสิบนาทีได้เงินประมาณตีว่าทุ่นๆว่าล้านหนึ่งนะครับเราตีทุ่นๆว่าได้ล้านเดียวนะครับจากคาโยบางทีเราอาจจะฟลุกได้ตู้ได้สร้อยได้เพชรชมพูนะครับแล้วแต่นะอันนี้คือสุ่มดวงอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่สองคือเอเจนซี่เนี่ยมันการันตีให้เราเลยล้านหนึ่งเท่ากับว่าเราได้สองล้านแล้วอันนี้เวลาอยู่ที่ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับเห็นไหมเราได้อยู่ที่สองล้านแล้วอันนี้เล่นการเล่นเนี่ยขึ้นอยู่กับความไวความช้าด้วยนะตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับในการที่จะได้ทั้งวินเซนต์เอเจนซี่แล้วก็คาโยนะถ้าใครเล่นช้ากว่านี้ก็อาจจะต้องบวกเวลาเพิ่มขึ้นไปอาจจะไม่ได้เป๊ะๆแบบเงินแบบที่ผมบอกนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงสองล้านเฉลี่ยชั่วโมงละล้านก็เป็นไปได้นะครับแล้วแต่เราเพราะว่ามันต้องตั๋วเฉลี่ยเวลาด้วยเพื่อนๆแบบตั๋วเฉลี่ยอย่างเช่นสมมติว่าคาโยเราอาจจะเล่นไปแค่สี่สิบนาทีแต่ว่าบางทีเอเจนซี่เราเล่นไปชั่วโมงยี่สิบมันก็เหมือนบวกเวลาไปเป็นสองชั่วโมงพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เราการเล่นของเรานะครับว่าไวช้ามากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่หลักๆคือคือเราต้องมีความสม่ำเสมอเราเล่นมันอะวนๆอย่างเงี้ยที่ผมบอกไปเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าใครที่ยังมีทุนน้อยผมอาจจะมองว่าตัดตัดเรื่องไนท์คลับออกไปก่อนและคั่นด้วยเอเจนซี่แทนเอเจนซี่เนี่ยตอนเราทำไปเนี่ยแน่นอนครึ่งชั่วโมงมันยังไม่เสร็จหรอกครับ อาจจะไปได้สักสาม setup หก setup เก้า setup แล้วแต่นะครับแต่ละแต่ผมแนะนำว่าให้พักไว้ก่อนนะครับแนะนำให้พักไว้ก่อนแล้วพอเรือน้ำให้เราไปรับ hard mode ปุ๊บเนี่ยอ่าพาเวลส่งข้อความมาเนี่ยให้เรากลับไปรับ hard mode ทันทีนะครับผมไปเล่น hard mode ของเรือน้ำนะครับไป set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เล่น final เลยนะครับพอมัน cooldown กลับมา cooldown อีกรอบนึงเราค่อยกลับมาเล่นเอเจนซี่ต่อนั่นเองนะเพื่อนๆแล้วค่อยแบบมาเล่นวินเซนต์แล้วก็เนี่ยวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอเจนซี่กับวินเซนต์เนี่ยมัน cooldown ทันกันนะครับมัน cooldown ทันกันเพราะว่าเวลาที่เราใช้ส่วนใหญ่อะเราเล่นภารกิจพวกนี้เกิน สี่สิบ นาทีอยู่แล้ว แล้ว cooldown พวกนี้มันอยู่ที่ สี่สิบแปด นาทีนะหรือว่า หนึ่ง วันในเกมอะมันคือไอ้ง่ายว่า cooldown มันทันกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแนะนำไปที่วนอย่างนี้ก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับ เอส ซี Lab บางทีเราอาจจะไม่มี เอส ซี Lab บางทีเราอาจจะไม่มีไนท์คลับเหมือนกับที่ผมมีอย่างเงี้ยก็ตัดทิ้งออกไปนะครับเพราะมันใช้ต้นทุนพอสมควรนะอาจจะตัดบังเกอร์ออกไปถ้าเราไม่มีต้นทุนมากพอก็ตัดบังเกอร์ไปก่อนวนอยู่แค่สามอันนี้ก่อนนะครับหรือว่าบางคนมีงบหน่อยขยับไปเป็นออสการ์ก็ได้นะครับเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาจากสองล้านห้าอาจจะกลายเป็นสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนั่นเองนะเพื่อนก็ขึ้นอยู่กับความไวความช้า นะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่ผมมาแนะนำแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมไล่ไทม์ไลน์ให้ใหม่ก็คือ อันแรกก็จะเป็นคาโย อันที่ สอง เป็นเอเจนซี่นะครับ อันที่ สาม เป็นวินเซนต์นั่นเองนะ อันที่สี่นะครับผมก็เป็นการไปเช็คไนท์คลับบังเกอร์นะครับ แล้วก็เอสซีแลบนะ แล้วก็วนกลับมาเล่นเอเจนซี่แล้วก็เล่นคาโยต่อนั่นเองนะครับ อันต่อมานะเพื่อนเป็น combo อันต่อมานะครับผมสำหรับคนที่งบน้อยก็จะเป็นเรือดำน้ำเอเจนซี่วินเซนต์แล้วก็เอเจนซี่ทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับไปที่วินเซนต์นะครับก็จะวนแบบนี้นะแล้วก็พอวินเซนต์อีกทีหนึ่งน่าจะ cooldown เรือดำน้ำกลับมาแล้วนะครับแล้วก็อันต่อไปก็เป็นเรือดำน้ำนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมไอ้ตรงวินเซนต์เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นออสการ์ได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเรามีงบน้อยหรืองบมากหรือเราอยากทำมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า เอ่อออสการ์ต้องยอมรับว่ามันยากกว่าวินเซนต์พอสมควรนะครับผมถ้าเป็นมือใหม่จ๋าๆเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำออสการ์เท่าไหร่เพราะว่าออสการ์ถึงจะได้เงินเยอะแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับมือใหม่จ๋าๆขนาดนั้นนะครับถึงเขาจะมีตัวช่วยมี เอ็น พี ซี คอยช่วยเรา แต่มันก็ยังไม่ได้ง่ายเหมือนระดับวินเซนต์ที่แบบว่าภารกิจมัน basic มากๆแล้วนั่นเองนะเพื่อนโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย